Thailand นะคะ แล้วก็ M B K
T Thailand แล้วก็ เอ็ม บี เค
ค่ะ แล้วก็ T Thailand แล้วก็ H ฮ่องกง แล้วก็ B K ค่ะ
เอ่อตรงนี้สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ให้ได้ไหมครับ
เอส เอ็ม เอส ต้องขอประทานโทษค่ะ ทาง call center จะส่งไม่ได้
อีเมล
ถ้าเราส่งอีเมลออกเอ่ออีเมลข้างนอกไม่ได้ค่ะคุณบู
เป็นส่งอะไรที่มันเป็นแบบหลักฐานนอกจากคุยกันได้ไหมฮะ หรือจะส่งมาทางไปรษณีย์ได้ไหมฮะ
เอ่อถ้าไปรษณีย์ตรงนี้คือถ้าเป็นในส่วนของ SWIFT CODE เนี่ยเอ่อจะมีการแจ้งอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ก็มีค่ะคุณบูน
เว็บไซต์ตรงไหนครับ
เว็บไซต์สักครู่นะคะ รบกวนคุณบูนถือสายสักครู่นะคะ
<laughs> ฮัลโหล
ค่ะคุณบูน
เออ ถ้ามันจะยะนานขนาดนี้ครับ มันไม่ถูกแล้วมั้งครับ งั้นผมถามคำถามอื่นต่อไปได้ไหมครับ
อ๋อได้ได้ค่ะคุณบูน
เอ่อ มันมีค่าบริการเวลาเรารับเงินไหมครับ
หมายถึงว่าท่านอื่นโอนโอนค่าโอนยอดเงินมาให้เหรอคะ
ใช่ครับ
จะมีสองอย่างค่ะ คือทางต้นทางให้เราเป็นผู้ชำระในส่วนของตัวค่าธรรมเนียมเอง หรือให้เรารับเป็นเต็มจำนวนคือต้นทางจะเป็นผู้ชำระ แต่ค่าธรรมเนียมการโอนเข้ามาเนี่ยจะเป็นค่าธรรมเนียมของทางต้นทางค่ะ ถ้าค่าธรรมเนียมของทางฝั่งเราจะคิดในกรณีที่โอนออกไปต่างประเทศค่ะคุณบูน
หมายความว่าถ้ามีบุคคลที่สามโอนเงินมาให้เรา เขายินดีที่จะชำระทางต้นทางจากต่างประเทศ
ค่ะ
ทาง ที เอ็ม บี จะไม่มาเรียกเก็บกับทางนี้อีกแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ แต่ว่าเขาก็จะต้องแจ้งความจำนงตอนนั้นเลยว่าเป็นคนชำระในส่วนของค่าธรรมเนียมเองค่ะ
ทั้งต้นทางและปลายทาง ถ้าเขาชำระเฉพาะต้นทางปลายทางคิดเท่าไหร่ครับ
ใช่ คือยังไงนะคะ
เอ่อ คือยังไงไม่เข้าใจคำถามหรอกครับ ถ้าเขาชำระที่ต้นทาง ปลายทางเขาให้เราชำระเองทาง
ค่ะ
ที ที บี คิดเท่าไหร่ครับ
อันนี้จะ เป็นค่าธรรมเนียมของทางต้นทางที่จะคิดออกมาค่ะ ของเราจะคำนวณเอ่อค่าธรรมเนียมในกรณีที่โอนออกไปอะค่ะคุณบูน
หมายความว่าทาง ที ที บี ไม่มีนโยบายหักเงินจากการเงินโอนเข้ามาถูกไหมฮะ
ใช่ แต่ว่าทางนู้นเขาก็จะเป็นคนหักเอ่อยอดค่าธรรมเนียมไปค่ะ เราจะเป็นในกรณีที่โอนออกไปต่างประเทศ อันเนี้ยถึงจะมีค่าธรรม
หมายความว่าระบบ SWIFT Code นี่คือปลายทางไม่ได้คิดค่าธรรมเนียมกับคนรับเงินถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ หรือไม่ใช่ค่ะ หรือยังไงหรือไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะคุณบูนใช่ค่ะ เราไม่ได้คิดค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมจะเกิดขึ้นจากทางต้นทางค่ะ
หมายความว่าทาง ที ที บี เป็นแค่ผู้รับเงินเท่านั้น ไม่ได้มีรายได้จาก
ใช่ค่ะ
SWIFT ตรงนี้
ใช่ค่ะ เราจะคิดในกรณีที่โอนออกเท่านั้นนะคะถ้าเป็นต่างประเทศนะคะ
ซึ่ง ที ที บี ไปคิดกับธนาคารต้นทางเท่าไหร่ยังไงครับ
หมายถึงโอนออกไปใช่ไหมคะ
รับครับ
ละอันนี้ถ้าเป็นรายละเอียดอันนี้จะต้องสอบถามทางฝั่งของโอนเงินต่างประเทศอะค่ะ อันนี้เราจะไม่ทราบรายละเอียดค่ะ เพราะว่าค่ะเอ่ออย่างที่เรียนแจ้ง
ไม่รายละเอียดแล้วจะโทรหาใครฮะ โทรหาโอนเงินต่างประเทศหรือคุณโอนไปได้อะครับ
เอ่อคุณบูนคะอันเนี้ยค่ะถ้าค่าธรรมเนียมของการโอนออกไปต่างประเทศเราสามารถ
ไม่ได้โอนออกค่ะ อ๋อ งั้นเราเล่าเรื่องโอนออกก่อนก็ได้ฮะ โอนออกคิดยังไงฮะ
ค่ะโอนออกจะขึ้นอยู่กับสกุลเงินอันเนี้ยค่ะต้องเรียนสอบถามว่าคุณบูนต้องการโอนออกไปแล้วใช้เป็นสกุลเงินเอ่อเป็นของประเทศอะไรคะ
ไม่ได้จริงๆไม่ได้ต้องการจะโอนออกครับ
อย่างยู เอสหรือว่า
พอดีมันจะต้องรับเงินจากตัว Google ที่เป็น AdSense
เอ่อรับเงินจากตัวกรุ๊ป
ตัว Google
ถ้ารับเงิน
เขาก็จะให้ใส่ SWIFT Code ตอนนี้คือไปอ่านมาในเน็ตเนี่ยเขาพูดแค่สองแบงก์กันเองในเน็ตก็คือมีแบงก์กสิกรกับตัว
ค่ะ ค่ะ
Bangkok Bank ซึ่งกสิกรหลายๆคนพูดว่าเขาคิดห้าร้อยบาท ส่วน Bangkok Bank เขาบอกเขาคิดสองร้อยบาท
ค่ะ
ซึ่งผมไปถามที่ Bangkok Bank แล้วเขาบอกว่าเขาคิดขั้นต่ำสองร้อยสูงสุดไม่เกินห้าร้อย อันนี้เราอยากจะรู้จากแบงก์ที่เราใช้เป็นหลักมากที่สุดก็คือ ที ที บี เผื่อจะผูกว่าเราจะถูกหักค่าเงินหรือว่าค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยสูงหรือต่ำกว่า ถ้าต่ำกว่าเราก็อาจจะให้โอนมาทางนี้
เอ่อถ้าหมายถึงว่าค่าธรรมเนียมที่ทาง Google เขาจะโอนเข้ามาให้ทางทางคุณบูนถูกไหมคะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ แต่เขาบอกมาว่าเขาพูดกันในเน็ตว่า
ค่ะ
อย่าสมัครกับกสิกร เพราะกสิกรคิดค่าบริการห้าร้อยบาท แต่ผมก็ไม่รู้เนาะฟังดูมันก็เหมือนกับโอนเงินมันก็ควรจะคิดจากต้นทางไม่ได้มาคิดปลายทาง แต่เขาพูดกันอย่างนั้นผมก็เลยไม่แน่ใจ
ค่ะ
แล้วก็พยายามหาในอินเทอร์เน็ต คนก็พูดแค่สองแบงก์เอง แล้วคนก็พูดว่าให้ไปสมัครกับธนาคาร Bangkok Bank แต่เนี้ยผมก็เลยอยากจะทราบว่าถ้ามาสมัครกับ
ค่ะ
ที ที บี เนี่ยจะหักน้อยกว่านี้ไหม หักน้อยกว่าสองร้อยไหม
เอ่อถ้าสมัครของทางเราอะค่ะอย่างที่พงพักเรียนแจ้งอันเนี้ยก็จะไปขึ้นอยู่กับกับเอ่อต้นทางละว่าเขาจะเป็นคนเลือกจ่ายค่าธรรมเนียมเองหรือเปล่าถ้าเขาเป็นคนเลือกจ่ายค่าธรรมเนียมเองอันเนี้ยคุณบูนก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเลยแต่ว่าถ้าเขา เอ่อ เป็นให้ทาง ทางปลายทางเป็นผู้ชำระเองอันเนี้ยมันก็ต้องยึดจากทางต้นทางว่าเขามีค่าธรรมเนียมลักษณะไหนถ้าเป็นของทางธนาคาร ที ที บี อะนะคะคุณบูน
<laughs> ก็ไม่ได้คำตอบอยู่ดีอะครับ แต่เนี่ยผมอยากรู้ว่า คือมันเปรียบเทียบเนาะ
ค่ะ
สมมุติโอนมา หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย มีคนเขาพูดกันในเน็ตว่า
ค่ะ
สมมุติตอนนี้ สามสิบสามสิบสอง บาท
ค่ะ
ถ้าไปรับเงินผ่านกสิกร สิ่งที่จะได้ก็คือ คุณจะถูกหักไป ห้าร้อย คุณจะเหลือแค่ สองพันเจ็ดร้อย แต่ถ้าคุณไปรับกับตัวกรุงเทพ คุณจะถูกหักไป สองร้อย คือคุณจะได้ สามพัน บาท เห็นเขาพูดกันอย่างนั้นนะ ผมก็เลยไม่แน่ชัด ไม่เด่นชัด ผมก็เลยงงไงว่าไอ้ SWIFT SWIFT code เนี่ย การโอนผ่าน SWIFT เนี่ย มันมีค่าธรรมเนียมยังไงหรอ อ่ะ แต่นี้คุณพยายามจะเล่าอยู่ว่า สมมติผมโอนไปเป็น
ค่ะ
ผมโอนให้ Google อะเนาะ บริษัท Google Incorporated ยู เอส เอ เงี้ย เป็นสกุล ยู เอส ดอลลาร์ หนึ่งร้อย ผมโอนไปหนึ่งร้อยอ่ะ
ค่ะ
ทางปลายทางได้รับเงินเท่าไหร่ครับ ถ้าโอนผ่าน ที ที บี
เอ่อโอนผ่าน ที ที บี หมายถึงโอนออกไปถูกไหมคะ
ใช่ เอา เอา เอาคิดแบบนี้ก่อนง่ายๆก็ได้อะ
ค่ะ อ๋อถ้าโอนผ่าน ที ที บี ออกไปเป็น ยู เอส ดอลลาร์อันเนี้ยจะมีค่าธรรมเนียมการโอนนะคะที่เป็นเอ่อค่าธรรมเนียมโอนเงินต่างประเทศจะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบบาทอะค่ะ
ก็คือคิด เจ็ดร้อยห้าสิบ เนาะ ต่อหนึ่ง
ใช่
transaction ไม่ว่าจะโอนกี่ ยู เอส ดอลลาร์
ใช่
จะโอนแบบ ร้อย ยู เอส ดอลลาร์ พัน ยู เอส ดอลลาร์ ก็คิด เจ็ดร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
ล้าน ยู เอส ดอลลาร์
ถ้าร้านอันนี้อาจจะต้องทำกับทางเจ้าหน้าที่อะค่ะเพราะว่าเหมือนมันก็จะต้องติดในส่วนของตัวการโอนเงินต่างประเทศที่เป็นยอดจำนวนด้วยอะค่ะคุณบู
<laughs> สรุปก็คือไม่ได้จำกัดจำนวนถูกไหมฮะ หรือจำกัดจำนวน
ใช่เขา เขาไม่ได้จำกัดจำนวนค่ะ
แต่คิด transaction ละ เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
คือมีข้อมูลอย่างนี้ แต่เวลาเรารับเข้ามาเนี่ย เราไม่รู้ได้
ใช่ถ้ารับเข้ามาอันเนี้ยจะ
คือ SWIFT ก็คือหลักการมันคือคิดตาม ยู เอส ดอลลาร์ ถูกไหม ไอ้ตามสกุลเงิน
ค่ะ ตามสกุลเงินค่ะ
ซึ่ง เมื่อเงินไปถึงปลายทาง ปลายทางเขาหักไหมฮะ
หมายถึงเราโอนไปถูกไหมคะ
ใช่
ถ้าเราโอนเช่นกันค่ะเช่นกันเหมือนต้นทางโอนมาถ้าคุณบูลประสงค์ที่จะจ่ายค่าธรรมเนียมเอง อันเนี้ยไปก็คือเหมือนเลือกได้ว่าให้ปลายทางรับเต็มจำนวน กับให้ปลายทางหักยอดชำระค่าธรรมเนียม เหมือนกันค่ะถ้าให้ปลายทางรับเต็มจำนวนคุณบูลเป็นคนรับผิดชอบค่าธรรมเนียมเองปลายทางเขาก็จะได้รับยอดเต็มจำนวน
อ่ะ สมมุติง่ายๆเนาะ ผมมีให้เขาหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ จะเกิดอะไรขึ้นฮะ
ค่ะ
คุณก็จะหักเขาถูกไหมฮะ
ก็ถ้า
คุณก็จะหักไปเจ็ดร้อยห้าสิบ
ใช่
แล้วก็คำนวณกลับไป
ใช่
ก็คือจะมีเงินต้นอยู่แค่ สมมุติว่าผม ผม ผม ผมโอนอยู่ที่ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ อันนี้ไม่รับเป็น ยูเอส
ค่ะ
ดอลลาร์ รับเป็นเงินไทยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่สามารถเอาเงิน ยู เอส ดอลลาร์ไปโอนให้กับ ยู เอส ดอลลาร์ได้ ต้อง ต้องโอนจากเงินไทยถูกไหมฮะ
ไม่ได้ ใช่ค่ะ
สมมติจะโอนหนึ่ง หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ต้อง ต้อง วัน วันนี้ต้อง ต้องเตรียมเงินไปเท่าไหร่ครับ
ก็อ่าถ้าหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์อันนี้ทำรายการที่สาขาถูกไหมคะ
ทำที่ทัชก็ได้
ก็จะ อ่าถ้าทำที่ทัชเราก็จะยกเว้นหนึ่งค่ะค่าธรรมเนียมการโอนสามร้อยบาทยกเว้นให้แต่ก็จะมีถ้าเป็นชำระค่าบริการบัญชีปลายทางเองก็จะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบก็เตรียมบวกไปเพิ่มอีกเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ก็คือเอาเรทนะวันนี้สมมุติ สาม สามสิบสอง บาท ก็คือต้องมี สามพันสองร้อย บวกกับ เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบใช่
ทางปลายทางถึงจะได้เงิน หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราไม่ อันนี้ก็ไม่สนใจว่าปลายทางจะถูกหักจากธนาคารปลายทางหรือเปล่าก็ไม่รู้ถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกหักไหมฮะ
เอ่อขึ้นอยู่กับธนาคารปลายทางเขาค่ะ
ขึ้นอยู่กับธนาคารปลายทาง
ใช่แต่ว่าของเรา
แต่ถ้าเราเอา SWIFT Code ของธนาคารนี้บวกกับเลขที่บัญชีผม ไปมอบให้กับบุคคลที่อยู่ต่างประเทศ เขาโอนเงินมา ถ้าเขา ถ้าเขาพยายามโอนให้ตรงที่เขาโอน ปลายทาง ที ที บี ไม่คิดตังค์ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ หมายความว่ายังไงคือแบบ
ไม่คิดค่ะก็คือถ้าเขาแจ้งแจ้งจากต้นทางเลยว่าให้ปลายทางรับยอดเต็มจำนวนเราก็จะไม่ได้คิดค่าในส่วนของค่าธรรมเนียมเหล่านี้ค่ะ
อืม ใน ในเน็ตมันก็ไม่มีใครโอนผ่าน ที ที บี เลยเนาะ พวกที่เป็นยูทูบเบอร์ หรือว่าเป็นแบบครีเอเตอร์ของ มี มี มีคำถามหรือมีใครเคยมาถามแบบนี้บ้างไหมฮะ
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าอันนี้เราจะมีค่าธรรมเนียมแค่กรณีเป็นเป็นเช็คที่จะเป็นออกเป็นเช็คไม่ได้เป็นเป็นเป็นเงิน
ไม่ใช่หมายถึงว่าคนที่เป็นลูกค้า
คือรับเป็นเช็คอย่างเงี้ยค่ะ
ที ที บี อ่ะ แล้วเป็นครีเอเตอร์ รับเงินจากต่างประเทศผ่าน SWIFT สมมุติปลายทางเขาโอนมา หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ เขามี transaction ชัดเจนว่าเขาโอนมา
ค่ะ
หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ที เอ็ม
ค่ะ
บี คิดค่าบริการกับลูกค้า ที เอ็ม บี ไหมฮะ
คือถ้าเขาโอนมาหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์โดยที่เหมือนเหมือนที่เรียนแจ้งค่ะคุณบูนว่าถ้าปลายทางเอ่อถ้าเขาโอนมาแล้วเขาแจ้งว่าให้ปลายทางรับเงินร้อยเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยก็คือเขาเป็นคนชำระค่าธรรมเนียมต่างๆเราก็ไม่ได้คิดเพิ่มค่ะ
อ่าแล้วถ้าเขาบอกว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจ่ายแต่ขาขาออกขาออกแต่ขาขาปลายทางเขาเขาให้ไปคิดเองคิดกับลูกค้าเท่าไหร่ฮะ
อ่ะ ต้องดูค่าค่าธรรมเนียมของทางฝั่งเขาว่าเขาคิดค่าธรรมเนียมเท่าไหร่เหมือนเหมือนอย่างฝั่งเราคิดสามร้อยบาทหรือเจ็ดร้อยห้าสิบต้องไปดูตรงเนี้ยค่ะว่าเขาคิดเท่าไหร่
หมายความว่าถ้าทางนู้นเขาเก็บเก็บเก็บให้ต้นทาง
ต้องไปดูต้นทางอะค่ะ อ่าอย่างสมมุติว่าเราโอนออกไปแล้วที่เป็น ยู เอส ดอลลาร์เราจะมีค่าธรรมเนียมคือเจ็ดร้อยห้าสิบถูกไหมคะ อันเนี้ยถ้าสมมุติว่าถ้าว่าคนที่โอนมาให้เราเขาก็มีค่าธรรมเนียมเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วต้นทางเขาไม่ได้จ่ายให้เราก็ต้องเป็นผู้จ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบเนี้ยค่ะ
งง เออ เออจริงๆต้องถาม Google ด้วยเนาะคนที่จะจ่ายเงินให้เราว่าที่เขาบอกเขาจ้างเราเป็น partner เนาะเขาบอกว่าเขาเขาคิดให้เราหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเขาการันตีค่าธรรมเนียมหรือเปล่า
ใช่เขาเขาต้องดูว่าเขาอะค่ะจะชำระค่าธรรมเนียมให้ให้เวลาโอนออกออกมาให้หรือเปล่า
เออ ซึ่งตอนนี้ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ทางนี้คิดคิดคิดกับลูกค้าไหมฮะ
ถ้าไม่หมายถึงว่าคือเขาหมายถึงว่าเขาไม่ชำระให้ถูกไหมคะ
เขา เขาไม่ชำระให้
ก็ต้องคิดค่ะ
จะคิดเท่าไหร่ครับ
ขึ้นอยู่กับทางของเขาอะค่ะอย่างเช่นของเราโอนออกไปเจ็ดร้อยห้าสิบของเขาโอนมาเขาคิดเท่าไหร่ถ้าของเขาคิดแปดร้อยเราก็เรียกเก็บแปดร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> คุณจะไปเก็บเงินให้เขาทำไมอ่ะในเมื่อธุรกรรมนี้คุณไม่ได้เงินผมไม่เข้าใจ
คือมันเป็นเหมือนเอ่อค่าธรรมเนียมในการทำรายการโอนเงินต่างประเทศนะคะ
ใช่คือฝั่งต้นทางอ่ะสมมุติเนาะว่าคือผมไม่แน่ใจมันคงต้องไปอ่านเรื่องเรื่องของ
ซึ่ง
SWIFT อะว่า SWIFT เขาคิดค่า transaction คิดค่า service charge ยังไงอะเนาะ
ค่ะ
ซึ่ง มันก็คงต้องเหมือนกันอะมันไม่ใช่แบบธนาคารใดธนาคารหนึ่งจะไปเข้า SWIFT SWIFT มันก็คือเหมือนมี clearing กลางที่ชื่อบริษัท SWIFT หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนาะ คนคนคนที่ตั้ง node หรือตั้งแบบตั้ง ตั้งระบบระบบไอ้ SWIFT ขึ้นมา มันก็เหมือนแบบมันต้องมีคนถูกไหมฮะมันไม่ใช่แบบเป็นแบบ peer to peer ระหว่างธนาคารกันถูกไหมฮะ
งั้นอย่างนี้ดีกว่าค่ะคุณบูลถ้าจะให้ในส่วนของเอ่อข้อมูลที่ชัดเจนแล้วถูกต้องเดี๋ยวพรหมพักโอนสายทางหน่วยงานที่เขาเอ่อดูแลเกี่ยวกับการโอนเงินต่างประเทศให้เพื่อที่จะคุยรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้นอันนี้หมายถึงว่า คือหน่วยงานของเราก็จะมีสองแบบคือ ขาเข้ากับขาออกอันนี้คุณบูลจะให้โอนเป็นลักษณะของบริการที่เป็นโอนเงินต่างประเทศขาเข้าหรือโอนเงินต่างประเทศขาออกคะ
ครับ ขาเข้าขาเข้าเพราะว่ากำลังจะรับเงินจาก Google ไงครับ
อ่ะได้ค่ะรบกวน
ตอนนี้เราก็เลยศึกษามาเขาก็เลยบอกว่าอย่าไปสมัครกับกสิกรให้มาสมัครกรุงเทพเพราะกรุงเทพคิดแค่สองร้อยอันนี้เราก็ไปถามกรุงเทพกรุงเทพบอกว่าเขาคิดขั้นต่ำสองร้อยสูงสุดไม่เกินห้าร้อย เขาให้ข้อมูลมาแบบนี้นะเพราะว่าคนที่เราคุยด้วยเขาอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ที่
ค่ะ
อาจจะได้รับเงินโอนจาก ตัว Google ได้ไม่มากไงแต่เนี้ยเราก็พยายาม search มันก็ไม่มีข้อมูลธนาคารอื่นที่เขาคุยกันไงเราถึงได้อยากรู้ว่าถ้ามาเรามารับผ่าน ที ที บี เนี่ยมันจะได้เงินมากกว่าไหมหรือเงินน้อยกว่า อันไหนที่ที่แบบได้เงินมากกว่าเราก็จะไปสมัคร SWIFT Code กับตัวของธนาคารนั้นๆนะครับเราแค่อยากรู้ตอนนี้เราเราใช้ธนาคาร ที ที บี เยอะที่สุด เราก็หวังว่าเออเผื่อจะได้ข้อมูลจะยอมบอกเราว่าเออจะคิดเราเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวจะรับเงินภายในวันที่สิบห้าเดือนหน้าเนี้ย ประมาณหนึ่งร้อยกว่า ยู เอส ดอลลาร์เราก็เสียดายถ้าจะมาหักเราแบบห้าร้อยหรือเจ็ดร้อยห้าสิบเราก็คงไม่สมัครกับที่นี่หรอกครับถูกไหมฮะเราได้มาแค่
ค่ะ
สามพัน กว่าบาทจะมานั่งจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับ ที ที บี เจ็ดร้อยห้าสิบมันไม่คงไม่ใช่อ่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวรบกวนคุณบุญถือสายสักครู่นะคะ